มาเลย มาเลย เฮ็ดหยัง วะ เฮ็ดหยัง องค์กำปั้นบ่ วะ เอ๊ สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนแรก อาบน้ำและพามาน้อยเข้าห้อง <laughs> อิงผ้าเนาะ ผ้าอิงผ้าน้อยเข้าห้องบ่ลูก มานอนง่ายบ่ อมกระปั่นอยู่บ่ บ่ ปลุดปลุดอยู่บ่ อุ้ย อุ้ย หนาวบ่ อีหล่าเฮ็ดหยัง อีหล่าอมกำปั้นบ่ บ่ลูก แยะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อ่ามันสิลมบ่ล่ะ บ่ โอ้อมกำปั้นมันสิลมบ่บายตัวนะ เอ๊ะจะเอาข่าวร้ายลูกอ้วกแตกนะ บ่ เอ้ย อ้วกแตกไร เฮ็ดอะไรทูจ้าเลยทูจ้าเลย ทูจ้าก่อนไหมทูจ้าก่อนไหมไหมทูจ้าป้าลุงก่อนไหม ทูจ้าชี้ก่อนไหม เฮ็ดอะไรทูจ้านะ ทูจ้าคือตบมือนี่เด้ ทูจ้าเฮ็ดอะไรทูจ้าเลย เห็นหรือ ทูจ้า อืม หุ่นเลยหุ่นนะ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 อุ้ยองค์ปั่นช่วยอยู่นี่บ่ บ่เข้มบ่มือนะ ล้างคักอยู่บ่ แม่อาบน้ำให้ล้างคักอยู่บ่ บ่ เอ้ย กินนมบ่อิ่มบ่จังอม บ่ จะอมกำปั้น บ่ กินนมบ่อิ่มบ่ เว้ย อ่า เอ้ย ใช้เสือลายห้อยแท้นี่บ่ บ่ เอ้ย ยายอิงผ้าวะนี่ลายอ้อยแท้นี่บ่ บ่ เฮ้ย ป้าจ่อยสั่งเอาพี่น้องเนาะสี่สี่โตแสนหนึ่งเลย บัดนี้เฮาเฮาเลือกสีน่ะบ่ได้พี่น้องเนาะ คะสีคะนั่นนั่นมาให้ เบิ่งแบบมันก็คือบางงามอยู่พี่น้องไปสั่งมาแล้วมันคนละแบบเลย กับตัวเราสั่ง เนอะ เอ้ย เนาะ เอ้ยทูจ่าบ่เห็นแล้วทูได้แล้วทูจ่านะ อ้าวบริทูจ่าพอดีนี่ ผมก็ปั้นเชยอยู่นี่ เว้ย เฮ้ย เอิงก็ปั้นเชยอยู่นี่บ่ เอ้ย เอ้ย โอ้ ว้าย บ่ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย บ่ มันเลิกมานี่หมอนจักอยู่ไสบ่ลูก บ่ หมอนรุดปั๊ดบ่เลิกมาสักหน่อยนี่ อย่าเอาข่าวลายเด้อ นิ้วเด้อ ก็นึกบาเวงเออนะ บ่ได้เออจ้านี่ ตดซื่อๆจ้านี่บ่ เว้ย เอ้ย เอ้ย ไห ไห อืม ใส่เสื้อลายอ้อยเฮมึงเนี่ยเนี่ยให้ป้าลุงมึงเนี่ย ว้าย <laughs> สั่งแบบตอนตอนเราสั่งนะ มันคนละแบบพี่น้องอะเนาะบัดเอามาให้อีกแบบหนึ่ง สี่โตแสนหนึ่ง เบิ่งก็งามงาม มันมาไล่อ้อยอยู่นี่บ่ บ่ลูก เอ้ย เนาะ อุ้ย ว้าย นั่นแหละจะจะจกลาย จะอมกับปั้นลายให้ลูก แม่นบ่ แม่นบ่ เย้ ยิ้มให้แม่นะยิ้มให้แม่นะ ยิ้มให้แม่นะ ยิ้มให้แม่นะ อารมณ์ดีอยู่บ่มื้อนี้อารมณ์ดีอยู่บ่ ตัวนอนจนฮอด ห้าโมงแล้วตัวนอนมื้อนี้นะบ่ ตัวนอนบ่ายโมงจนฮอดห้าโมงแล้วมื้อนี้นะบ่ กลางเว้นนะ ยิ้มอยู่บ่ เฮ้ย ฮะ บ่ เอ้ย เอ้ย อืม ใครหรอ ใคร นอนไหมแม่สิตบตูดให้ หืม นอนหรือไม่ นอนเหรอเธอยังไม่อยากนอนหรอหากระตื่นดิ <laughs> หากระตื่นหรอ ฮะ ตื่นได้ก็อาบน้ำมาหรอ เออ ยังตุ้มผ้าเองบ่ บ่ตุ้มผ้าเองบ่ เก่งแท้ เก่งแท้ตุ้มผ้าเองก็เป็นนั่นบ่ แม่นบ่ตุ้มเองนี่ไงแม่สังเกตมึงยันออกนะนี่ บ่ บ่ เฮ้ย เฮ้ย คนเฒ่าน้อยได้นี่ลายมันอ่อยอยู่นี่บ่ เฮ้ยจัง คนเฒ่าน้อย บ่ เฮ้ย เฮ้ย คนเฒ่าน้อยอิงผ้าเฒ่าน้อย หายแม่บ่หายแม่บ่ เสียไล่มอ้อยบ่ไล่มอ้อยบ่ เฮ้ย เฮ้ยตอนตอนแบบในแบบมันป้าจ่อยช่างนะมันมันแกะกระดุมได้บอลนี่เนาะพี่น้องเลยแกะกระดุมได้บอลบ้านี่ บัดเอามาหลด จักแนวอีจักสิบาจังไดพี่น้องเลย อ่ะก็บ่เป็นหยังนุ่งรถเนาะ เอ้ย โอ้ยอ๋อ โอ้ยบ่ เฮ้ย อืมอืม อืม หอมเลย อ่ะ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 สิหายไว้ซะสิว้าย แม่ไปกินน้ำข้าวเดียวหนึ่งมา กองขี่กระบรอบแล้วบัดนี้ ว้า โอ้ยต้องไปไกลบ่ได้เลยได้นี่ แม่ไปหยิบกวดน้ำมากินอยู่นี่ ย่างออกไปเอากวดน้ำอยู่นอกมากิน เข้ามาเขาเลียวลูกกองขี่กระบรอบ อิงฟ้าเอ้ย อิงฟ้า อ้าโอ อมกับปั้นเชยบ่นะ บ่ละ เอ้ย บ่ เบิ่ง อมกับปั้นเชยบ่นะ โอ้พวกแน่พี่เนาะ บ่อนเพิ่นนอนกระบื้นออกมา โอ้ย เห็นมาเห็นไล่ก็ได้ แม่ไปเอาน้ำข้าวเดียวหนึ่งกะ <laughs> ว้าย บ่ ระวังตกเตียงแน่นี่ฉันอยู่ผู้เดียวนี่ บ่ลูก ฮะ ว้าย บ่ลูก โอ้ ฉันไอ้ขอบมาอะไรก็มาหลุดกับปั้นนี่นะ เพื่อมาหลุดกับปั้นนี่นะบ่ลูก บ่ ยิงละ โอ้ยบางแน่พี่น้อง <laughs> หมุนออกมาจากบนนอนเพิ่น หกเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยบนนอนไปจอยละ เอ้ย เอ้ยเกลียดแล้วนี่ลูกนี่ บ่ เอ้ย นึงเถื่อตอนเช้าป้าจ่อยลูกลูก ตื่นตื่นก่อนเพิ่นนี่เนาะลูกอาบน้ำอิหยัง นึงเถื่อเพิ่นตื่นมานะเพิ่นก็แบบนี้แหละพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวนี้ป้าจ่อยกับสีห้องพ่อเพิ่นเนาะพ่อเพิ่นนอนอยู่เนี่ยหันเนาะ ก็สีห้องให้เพิ่นขึ้นมานอนอยู่เทิงกับลูก ใช่ ใช่แล้ว เอ้ย บ่บ่บ่ไม่ช่วยไม่ช่วยบ่ เอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว บ่เฮ็ดกะยาลูกบ่เฮ็ดกะยา พอแล้วพอแล้วนอนพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนแหนมลายยืดบ่ได้นี่ เออพักผ่อนก่อน ใช่แล้วแม่เอาแค่เสียดลายจบไปป้ามันใส่แล้วบัดนี้ บ่ ฮะ พอแล้วพอแล้ว เช้าเมื่อยก่อนเช้าเมื่อยก่อน พอแล้ว มือแม่ไปหาผ้าก่อนเด้อ ไปหาผ้าเสร็จน้ำลายเจ้าก่อนเด้อ เอาอีกและบ่นั่นนั่นน่ะ บ่ เอาอีกและบ่นั่น โอ้ย ฮาน เรียบร้อยบาดนี้ มันสั้นเลยไงพังล่างบาดนี้ บ่ แม่ไปเอาผ้าแล้วมาเช็ดลายให้ กิ่งลงมาอีกเลย โอ้ย ไปชิตกเตียงเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยขี้ไล่เลยเสือตัวนี้ <laughs> บ่ดอก ก็ขี้ไล่แท้ เสือไหมนะพี่น้องไอ้นุ่งเธอเดียวนี่เนาะ สั่งออกมา เขาเจ้าค่าสีค่ามันนี่ให้พี่น้องเนาะตอนเขาเลือกนะมันก็งามอยู่แต่เขา เจ้าเลือกบ่ให้เลือกเนาะ เอ้ย พอ เอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังอันนี้ บ่โอ้ ยายหน่อยเอ้ย ยายหน่อยเอ้ย ฮะ อึ๊บ บ่ นอนอยู่ซื่อนี่กว่าลูกเอ้ย บ่ กิ่งไปทั่วห้องอันนี้บ่ โอ้ย นอนปะนอนปะแม่สินอนกอดปะปะนอนกล่อมปะ ปะ แม่สิกอดปะแม่สิตบตูดอีหลายนะตุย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 นี่ตุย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 นี่ ยกก้นยัง โอ้ โอ้เอาอีกอะไร ใส่ดอก ใส่ ใส่วู้ วู้ยังอะนะ วะ โอ้ยเห็นมาเห็ดไรอีกอะ วะ เอ้ย ข้านหายพ่อบ่ บ่ บ่ ว้าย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  เบิ่งแม่เช็ดน้ำลายให้ ถั่วมาแล้วมันนอนแม่นะ การไปหายพ่อบ่พ่อยังไม่ได้มาดอก พ่อยังไม่ได้มา เลย เอ้ย เอ้ยอะ คานมาเลยมาพี่มาหาแม่พี่ มา มาพี่มาหาแม่พี่ มาเลย แม่เอ้ย พี่แม่อยู่พี่ พี่แม่อยู่พี่ แม่อยู่พี่ อีอยู่พี่ เบิ่งแม่เสียน้ำลายให้ เป็นอะไรเมื่อยบ่เฮ้ย เมื่อยบ่ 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 เมื่อยแห้งบ่ เมื่อยแห้งบ่ บ่ บ่ อีหลาเมื่อยแห้งบ่ บ่ดอก โอ้ย บ่ ใช่ลูกใช่ใช่ เมื่อยแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดเมื่อยแล้วก็บ่ต้องบ่ต้องค้ำเนาะบ่ต้องค้ำเมื่อยแล้วก็บ่ต้องค้ำ มันค้ำท้องอย่าบ่ บ่ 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 เอ้ยตัวหักอยากเฮ็ดเลยแม่ก็บ่ได้ให้ตัวเฮ็ด ไอ้ไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้พอแล้วเนาะ เนาะเฮ้ย นอนมูลขาแม่บัดนี้ยังคักบัดนี้ ยังคักบัดนี้ บ่ พอแล้วนะลุงเนาะเนาะบ่ข้ามกันเนาะ พอแล้วเนาะ ฮะ บ่ได้ยอมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคไปไปข้ามไปข้าม อย่าดิ่นน้ำลายเลยอย่าดิ่นน้ำลายเลย อีหล่าอย่าดิ่นน้ำลายเลยลูก เอ้ย สักหน่อยก็สำลักแล้วก็ไออีกฮะเอ้ย เอ้ย อย่าหลีดน้ำลายเลยแม่บ่ให้ดิ่นเด้อ เด้อเด้อ เด้อ หัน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 แม่ว่าแล้ว แม่บ่ให้ดิ่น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  หัน อยากให้แม่อุ้มแน่ แม่นบ่ อยากให้แม่อุ้มแน่นี่แม่ฮู้แน่ แม่นบ่ แม่นบ่ หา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  โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้มโดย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 เฮ้ยอยากให้แม่อุ้มบ่ บ่ บ่ บ่เฮ้ยใส่อารมณ์บ่ดีบ่ สิให้บ่บ่ลูก บ่ หึ ฮะ หวาย สิให้ให้ปันมึงบ่บัดนี้บ่ สิให้ให้แม่มึงบ่ บ่ ใช่ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย ตัวมีแต่อยากลุกเบิ่งเช็ดน้ำตานี่ให้ชำนี่กันน้ำตาออกโลดบ่ บ่ คนตายาวให้ชำนี่กันน้ำตาเป็นป้อยออกแล้วบ่บ่ลูก บ่ เอ้ยโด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 ย จังใด ตัวสิเอาจังใด อุ้มก็อุ้มได้เลย ตัวใจไม่เฮ็ดอะไร บ่ บ่ดอก อีไดให้แม่เฮ็ดอะไรดอก หึหึหึตึงดึงตึงตึงดึงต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 ึงดึงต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 ึงเตอดึงตึงตึงเตอดึงตึง ไถ หวาย บ่ ให้แม่เฮ็ดอะไร อุ้มก็อุ้มได้เด้ อยากขออันนี้นะ บ่ บ่ ขอบ่อยากอยากคาดบ่ แอะ ว้า กินมื้อหน่อยนะมื้อหน่อย กินมื้อหน่อยนะกินมื้อหน่อยนะมื้อหน่อย เอาละเฮ้ย อยากลุกแล้วบัดนี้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 ว้า เย้ กุ๊ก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 วะ คนน้อยอยากขี่กุ๊กกูวะ กุ๊กกูเนาะ ให้กุ๊กกูได้ ขี่กุ๊กกูอีพ่อบ่ บ่ บ่ เว้ย กุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกู กุ๊ก เอาละ เฮ้ย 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 ใช่ ไว้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ของคนนี่ที่อยากขับ เฮ้ย มาได้ไหมมาหาแม่ มาเลย มาเลย <laughs> มาได้ไหม โหน้ำลายยืดอีกแล้ว มาเลย มาหาแม่พี่มาไหม มาเลย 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 เอ้ย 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 เฮ้เฮ้บ่ โอ้ยน้ำลายยืดเดี๋ยวลูกค่อย มาเลย มาเลย มาหาแม่พี่มาไหม มา มาเลยแม่ มาเลย ดื่มมาเลยดอก ดื่มมาเลย ดูดนิ้วเลย ดูดนิ้ว <laughs> อิงว่า ว้าย อมกับดูดกับปั้นมาโลกนะเบิ้ง มาหาแม่พี่ไหม มาหาแม่พี่ น้ำลายชิบชิบชิบกระโลกกระเดียให้ลูกเลย มาพี่มาหาแม่ไว้ มาหาแม่ หายหายเพิ่นพี่น้องเพิ่นเพิ่นหายเนาะ ข้ามเฮิงแล้วก็หายอะไรนี่ บอกข้ามเฮิงแล้วก็หาย เมื่อยก็พอแล้วลูกนอนแล้วแหละมันพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะมื้ออื่นยังเฮ็ดอีกแล้วลูกเนาะเนาะ พอแล้วเนาะอีหล่าเนาะ โอ้ยอีหล่าลูกแม่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเบิดแฮงอันนี้เบิดแฮงอันนี้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเบิ่งเบิ่งแม่เอาน้ำให้กินนะมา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  เติมพลังเนาะเติมพลังเนาะ พอแล้วนะลูกเนาะเนาะพอแล้วมากินน้ำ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 เติมพลังนี่เติมพลัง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  อย่าเอามือวางว่าแม่บ่เห็นนี่เบิ่ง แม่บ่เห็นนะลูกอะ เอามือออกก่อน กินแล้วน้ำ กินว่าน้ำ บ่อยากวะ บ่อยากวะ บ่ ว่าสิให้เติมพลังบ่อยากวะ บ่ บ่ เอ้ยพอแล้วลูกเนาะเนาะปานอนปะเดี๋ยวแม่สิกล่อมปะ เอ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 ปะลูกปะพอแล้วเนาะ เนาะ นะลูกเนาะ ป้าจ่อยบ่ได้ถ่ายคลิปกับแบบนี้นะพี่น้องเนาะ ก็ปีนอยู่สิละ เฮ็ดไรแล้วก็ให้บางทีก็ลิ้นเมื่อยลิ้นแล้วก็ให้ บ่ บ่ลูก นอนเนาะ สินอนบ่ สินอนอยู่บ่ บ่ถ่าพ่อตัวมาบ่ บ่ ถ่าอีพ่อบ่ลูกบ่ บ่ ถ่าอีพ่อบ่อีพ่อยังบ่มา ฮะอมกับปั้นอีกเลย อมปั้นอีกแล้วบ่ บ่ เติมพลังบ่ เติมพลังบ่อมกับปั้น บ่ เอ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่อมกับปั้น เฮ้ย คือสิเอาข่าวลายแทบบัดเดียวหานิ้ว ว่ะ หึกินอยู่บ่น้ำนี่อ่ากินน้ำมาไปไป ไปเติมพลังนี่เติมพลังนี่ เออ เติมพลัง ไว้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  บ่อยากบ่ โอเคโอเคจ้ะ บ่กินก็บ่กิน โอเคจ้ะ ไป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 พอละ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 ลูกพอละมามาแม่อุ้มมาแม่อุ้มแม่อุ้ม โอเคพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิหาวิธีกล่อมเพิ่นก่อน กล่อมให้เพิ่นนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าบ่นั่นเพิ่นก็สิพลิกค่อมพลิกค่อมอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่นี่สิแหละ อยู่สิแหละ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาเมืองคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าป้าจ่อยกับลูกเหตุผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอฟ ซี ป้าลุงทุกท่านเด้อเนาะ ถ้าเหตุอะไรบ่ถูกบ่ต้องก็ เม่นมาบอกได้เด้อเนาะลูกเนาะเดี๋ยวสิปรับปรุง ก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เมืองคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีเดี๋ยวเจออิงฟ้าคลิปหน้าเด้อสะอิงฟ้าวาสนา ซื้อแท้ซื้อวาสนาซื้อดินซื้ออิงฟ้า โอเคไปแล้วสบายดีลูกอะ ทุจ้าทุจ้างามไหม ทุจ้าไหม ทุจ้าสบายดีพี่น้องไปแล้ว